เสียดินแดนครั้งที่ 1 เสียเกาะหมากให้กับอังกฤษ เกิดจากความต้องการของอังกฤษที่ต้องการครอบครองพื้นที่ยุทธศาสตร์บนคาบสมุทรมลายู ทั้งเกาะหมากชายฝั่งและหัวเมืองต่างๆ เพื่อใช้เป็นจุดศูนย์กลางในการค้าและขนส่งสินค้าทางทะเล ขณะนั้นพญาไซบุรีซึ่งเป็นผู้ปกครองพื้นที่ได้มองเห็นว่าการเปิดทางให้อังกฤษเข้ามาเช่าเกาะหมากจะช่วยถ่วงดุลอำนาจกับสยาม ที่มีแผนจะส่งกองทัพลงมาจัดระเบียบหัวเมืองทางใต้ พระยาไซบุรีจึงยินยอมให้อังกฤษเข้ามามีบทบาทและจัดการพื้นที่บนเกาะนี้ แม้เกาะหมากจะยังเป็นประเทศราชของสยามในวันนั้น แต่การที่อังกฤษเข้ามามีอำนาจเหนือดินแดนโดยตรงถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียอธิปไตย อังกฤษทราบดีว่าไซบุรีเป็นเมืองขึ้นของสยาม จึงพยายามเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พร้อมทั้งทูลเกล้าถวายดาบประดับพลอยและปืนด้ามเงินเพื่อผูกไมตรีกับราชสำนัก ในที่สุดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2329 อังกฤษได้เปลี่ยนชื่อเกาะหมากเป็น Prince of Wales และนับตั้งแต่นั้นมา ดินแดนแห่งนี้ก็ไม่เคยกลับมาเป็นของไทยอีกเลยครับ